อ่าบริเวณที่พอลล่าเดินเนี่ย ก็ยังไม่ถึงครึ่งครึ่ง
บึงบัวตอนที่อ่า วันที่วันนี้ที่พอลล่ามาเนี่ยน้ำมันแห้งจ้าน้ำไม่มีบัวก็ ก็บึงบัวตอนที่อ่า วันที่วันนี้ที่พอลล่ามาเนี่ยน้ำมันแห้งจ้าน้ำไม่มีบัวก็ ก็บึงบัวตอนที่อ่า วันที่วันนี้ที่พอลล่ามาเนี่ยน้ำมันแห้งจ้าน้ำไม่มีบัวก็ ก็
ของกิโลนะมันไกลมากเลยพอลล่าว่าจะไปตรงนู้นแต่ทีนี้ช่วงหลักช่วงน้ำหลากเนี่ยเขามีบริการ นั่งเรือชม
เป็นที่กว้างใหญ่กว้างใหญ่มากๆเลยวันวันนี้วันที่พอลล่ามานี่ลมก็แรงแรงลมแรงมากเลย อ่าเนี่ยสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะบึง
ประมาณหนึ่งกิโลนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพอลล่าจะแพนให้ดูนะ
พอลล่าก็จะแพนแพนกล้องให้เพื่อนๆดูนะจ๊ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าวันนี้พอลล่ามา ที่เขาสามร้อยยอดนะตอนนี้มาที่สะพานสะพานของเขาเป็นนี่ก็จะเป็นยอดวิวทิวทัศน์ของเขาสามร้อยยอดค่ะ อ่าบริเวณที่พอลล่าเดินเนี่ย ก็ยังไม่ถึงครึ่งครึ่งที่อยากจะนั่งก็คือติดต่อทางเจ้าหน้าที่เนาะ ชมชมบรรยากาศประมาณหนึ่งกิโลนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพอลล่าจะแพนให้ดูนะ
พอลล่าก็จะแพนแพนกล้องให้เพื่อนๆดูนะจ๊ะบึงที่ใหญ่ ใหญ่มากๆเลย อ่าดูวิวทิวทัศน์ของเขาสามร้อยยอดค่ะ วิวทิวทัศน์ของสาม
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าวันนี้พอลล่ามา ที่เขาสามร้อยยอดนะตอนนี้มาที่สะพานสะพานของเขาเป็น
ถ่ายทำเยอะๆเนี่ย น้ำก็จะเต็มไปหมดเลยนะ อ่าบัวก็จะเยอะแล้วอ่าวิวทิวทัศน์ก็จะสวยบริเวณบึงบัวเนี่ยจะเป็นบริเวณ
ของบึงบัวแล้วก็รอบๆบริเวณเกาะค่ะขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะที่แวะมาชมคลิปของพอลล่าจ้า ไว้เจอกันคลิปหน้า
บึงบัวตอนที่อ่า วันที่วันนี้ที่พอลล่ามาเนี่ยน้ำมันแห้งจ้าน้ำไม่มีบัวก็ ก็
ของกิโลนะมันไกลมากเลยพอลล่าว่าจะไปตรงนู้นแต่ทีนี้ช่วงหลักช่วงน้ำหลากเนี่ยเขามีบริการ นั่งเรือชม
เป็นที่กว้างใหญ่กว้างใหญ่มากๆเลยวันวันนี้วันที่พอลล่ามานี่ลมก็แรงแรงลมแรงมากเลย อ่าเนี่ยสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะบึงสะพานสะพาน นี้เขาอ่าเขายาวหนึ่งกิโลเมตรนะคะที่ตามที่พอลล่ารู้มาเนาะอ่าตรงนี้เขาเรียกบึงบัวจ้า
ข้างทางของสะพานเนาะ อ่าตอนนี้ ก็จะเป็น น้ำข้างๆสะพานเขาจะจะไม่ค่อยมีเนาะแต่ใส
เป็นที่กว้างใหญ่กว้างใหญ่มากๆเลยวันวันนี้วันที่พอลล่ามานี่ลมก็แรงแรงลมแรงมากเลย อ่าเนี่ยสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะบึง
เกาะนะชมชมของบึงอ่ะอ่าค่าโดยสารค่าค่าบริการก็คือห้าร้อยบาทเนาะ เนาะต่อต่อหนึ่งลำเนาะ เพื่อนๆคนไหนสนใจ
สะพานสะพานนี้เขาอ่าเขายาวหนึ่งกิโลเมตรนะคะ ที่ตามที่พอลล่ารู้มาเนาะอ่าตรงนี้เขาเรียกบึงบัวจ้า
เกาะนะชมชมของบึงอ่ะอ่าค่าโดยสารค่าค่าบริการก็คือห้าร้อยบาทเนาะ เนาะต่อต่อหนึ่งลำเนาะ เพื่อนๆคนไหนสนใจ
น้ำมันแห้ง อ่าวันนี้วันที่พอลล่ามาเนี่ยน้ำแห้งเนาะปกติอ่าบึงบึงบัวตรงนี้นะ ช่วงเวลาน้ำหลากที่คนเข้ามาถ่าย
จ้าสวัสดีจ้า ข้างทางของสะพานเนาะ อ่าตอนนี้ ก็จะเป็น น้ำข้างๆสะพานเขาจะจะไม่ค่อยมีเนาะแต่ใส อัน
เขาสามร้อยยอด
เพื่อนๆคะตามพอลล่ามาเลยค่ะ มาดูสอง
บึงบัวตอนที่อ่า วันที่วันนี้ที่พอลล่ามาเนี่ย น้ำมันแห้งจ้า น้ำไม่มีบัวก็ ก็
จ้าสวัสดีจ้า นี่ก็จะเป็นยอดวิวทิวทัศน์ของเขาสามร้อยยอดค่ะ อ่าบริเวณที่พอลล่าเดินเนี่ย ก็ยังไม่ถึงครึ่งครึ่งอาจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า วันนี้พอลล่ามา ที่เขาสามร้อยยอดนะ ตอนนี้มาที่สะพาน สะพานของเขาประมาณหนึ่งกิโลนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะพอลล่าจะแพนให้ดูนะ พอลล่าก็จะแพนแพนกล้องให้เพื่อนๆดูนะจ๊ะ เขาสามร้อยยอด
เพื่อนๆคะตามพอลล่ามาเลยค่ะ มาดูสอง
เป็นที่กว้างใหญ่กว้างใหญ่มากๆเลย วันวันนี้วันที่พอลล่ามานี่ ลมก็แรงแรงลมแรงมากเลย อ่า เนี่ยสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะบึงเป็นที่กว้างใหญ่กว้างใหญ่มากๆเลย วันวันนี้วันที่พอลล่ามานี่ ลมก็แรงแรงลมแรงมากเลย อ่า เนี่ยสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะบึงบึงบัวตอนที่อ่า วันที่วันนี้ที่พอลล่ามาเนี่ย น้ำมันแห้งจ้า น้ำไม่มีบัวก็ก็
เกาะนะชมชมของบึงอ่ะอ่าค่าโดยสารค่าค่าบริการก็คือห้าร้อยบาทเนาะ เนาะต่อต่อหนึ่งลำเนาะ เพื่อนๆคนไหนสนใจ
เป็นที่กว้างใหญ่กว้างใหญ่มากๆเลย วันวันนี้วันที่พอลล่ามานี่ ลมก็แรงแรงลมแรงมากเลย อ่า เนี่ยสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะบึง สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า วันนี้พอลล่ามา ที่เขาสามร้อยยอดนะ ตอนนี้มาที่สะพาน สะพานของเขาเป็นบึงที่ใหญ่ ใหญ่มากๆเลย อ่าดูวิวทิวทัศน์ของเขาสามร้อยยอดค่ะ วิวทิวทัศน์ของสามบึงบัวตอนที่อ่า วันที่วันนี้ที่พอลล่ามาเนี่ยน้ำมันแห้งจ้าน้ำไม่มีบัวก็ ก็ บัวก็ไม่มีแล้วเนาะ บัวมันแห้งหมดแล้วเพราะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าวันนี้พอลล่ามา ที่เขาสามร้อยยอดนะตอนนี้มาที่สะพานสะพานของเขาเป็น
น้ำมันแห้ง อ่าวันนี้วันที่พอลล่ามาเนี่ยน้ำแห้งเนาะปกติอ่าบึงบึงบัวตรงนี้นะช่วงเวลาน้ำหลากที่คนเข้ามาถ่าย บัวก็ไม่มีแล้วเนาะ บัวมันแห้งหมดแล้วเพราะเขาสามร้อยยอด
เพื่อนๆค่ะตามพอลล่ามาเลยค่ะ มาดูสองเกาะนะชมชมของบึงอ่ะอ่าค่าโดยสารค่าค่าบริการก็คือห้าร้อยบาทเนาะ เนาะต่อต่อหนึ่งลำเนาะ เพื่อนๆคนไหนสนใจ
บัวก็ไม่มีแล้วเนาะ บัวมันแห้งหมดแล้วเพราะเขาสามร้อยยอด
เพื่อนๆค่ะตามพอลล่ามาเลยค่ะ มาดูสอง สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า วันนี้พอลล่ามา ที่เขาสามร้อยยอดนะตอนนี้มาที่สะพานสะพานของเขาเป็นข้างทางของสะพานเนาะ อ่าตอนนี้ ก็จะเป็น น้ำข้างๆสะพานเขาจะจะไม่ค่อยมีเนาะแต่ใส อันที่อยากจะนั่งก็คือติดต่อทางเจ้าหน้าที่เนาะ ชมชมบรรยากาศ
ถ่ายทำเยอะๆเนี่ย น้ำเขาจะเต็มไปหมดเลยนะ อ่าบัวก็จะเยอะแล้วอ่าวิวทิวทัศน์ก็จะสวยบริเวณบึงบัวเนี่ยจะเป็นบริเวณ
ข้างทางของสะพานเนาะ อ่าตอนนี้ ก็จะเป็น น้ำข้างๆสะพานเขาจะจะไม่ค่อยมีเนาะแต่ใส อันของบึงบัวแล้วก็รอบๆบริเวณเกาะค่ะขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะที่แวะมาชมคลิปของพอลล่าจ้า ไว้เจอกันคลิปหน้าของกิโลนะมันไกลมากเลยพอลล่าว่าจะไปตรงนู้นแต่ทีนี้ช่วงหลักช่วงน้ำหลากเนี่ยเขามีบริการ นั่งเรือชมข้างทางของสะพานเนาะ ตอนนี้ ก็จะเป็น น้ำข้างๆสะพานเขาจะจะไม่ค่อยมีเนาะแต่ใส อันที่อยากจะนั่งก็คือติดต่อทางเจ้าหน้าที่เนาะ ชมชมบรรยากาศที่อยากจะนั่งก็คือติดต่อทางเจ้าหน้าที่เนาะ ชมชมบรรยากาศประมาณหนึ่งกิโลนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพอเราจะแพนดูนะ
พอลล่าก็จะแพนแพนกล้องให้เพื่อนๆดูนะจ๊ะ
ประมาณหนึ่งกิโลนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพอเราจะแพนดูนะ
พอลล่าก็จะแพนแพนกล้องให้เพื่อนๆดูนะจ๊ะ
ของบึงบัวแล้วก็รอบๆบริเวณเกาะค่ะขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะที่แวะมาชมคลิปของพอลล่าจ้า ไว้เจอกันคลิปหน้าประมาณหนึ่งกิโลนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพอลล่าจะแพนดูนะ
พอลล่าก็จะแพนแพนกล้องให้เพื่อนๆดูนะจ๊ะ บึงที่ใหญ่ ใหญ่มากๆเลย อ่า ดูวิวทิวทัศน์ของเขาสามร้อยยอดค่ะ วิวทิวทัศน์ของสามไอทำเยอะๆเนี่ย น้ำก็จะเต็มไปหมดเลยนะ อ่า บัวก็จะเยอะ แล้วอ่าวิวทิวทัศน์ก็จะสวย บริเวณบึงบัวเนี่ยจะเป็นบริเวณบึงบัวตอนที่อ่า วันที่วันนี้ที่พอลล่ามาเนี่ย น้ำมันแห้ง